TokuButsu ขอนำเสนอ 10 อันดับคู่จิ้นแห่งวงการไรเดอร์ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยเปิดรับ donate แล้วนะครับ ใครที่ต้องการอยากสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถ donate มาเป็นกำลังใจให้กันได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 โคทาโร่และโนโบฮิโกะจากคาเมนไรเดอร์แบล็ก เมื่อตอนที่โคทาโร่อายุ 3 ขวบ พ่อแม่ของโคทาโร่ตาย ศาสตราจารย์อากิสกิจึงได้รับโคทาโร่มาเป็นลูกบุญธรรม แล้วก็เลี้ยงดูพร้อมกับลูกแท้ๆของตนที่มีชื่อว่าโนบูฮิโกะ ก่อนที่ทั้งสองจะถูกจับไปผ่าตัดดัดแปลงเพื่อให้กลายเป็นแบล็กซันและชาโดว์มูน และชะตาฟ้าลิขิตให้พวกเขาต้องมาต่อสู้กันเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งสาเหตุแห่งความจิ้นนั้นก็คงจะมาจากฉากในตำนานฉากนี้ ที่ยังคงพูดถึงกันอยู่ในปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นคู่แรกๆ ที่ทางโตเอใส่มาเมื่อ 40 ปีที่แล้ว และยังมีผลมาจนถึงปัจจุบันนี้กับอันดับที่ 10 อันดับที่ 9 สึกาสะและไดคิจากมาสค์ไรเดอร์ดีเคดคงไม่มีใครไม่รู้จักจอมทำลาย และหัวขโมยแห่งโลกไรเดอร์ ที่ไม่ว่าอะไรก็โดนโทษว่าเป็นความผิดของดีเคดทำไมมึงไม่โทษรัฐบาลบ้างวะ โดยความจิ้นของทั้งสองนั้นก็เริ่มมาตั้งแต่ในซีรีส์หลักของดีเคดแล้ว แต่นั่นก็ยังไม่พอ เพราะใน The Movie ที่ทั้งสองคนต้องมาเจอกัน มันก็ยังมีฉากจิ้นๆให้ฟินๆกันอยู่หลายฉาก แม้ล่าสุดจะกลับมาเจอกันในซีรีส์ของ GO ก็ยังมีฉากให้ทั้งสองคนนี้กลับมาจิ้นๆฟินๆกันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าในช่วงแรกคนดูจะไปจิ้นซึคาสะกับน้องออร่ามากกว่า แต่เมื่อเมียหลวงอย่างไดคิกลับมาก็ต้องคืนบัลลังก์ให้ จึงให้มาอยู่ในอันดับ 9 ของเรา อันดับที่ 8 ตกเป็นของทาคุมิและยูจิจากมาสค์ไรเดอร์ไฟท์ ทาคุมิชายหนุ่มเจ้าของร้านซักผ้าที่อยู่ดีๆต้องกลายมาเป็นมาสค์ไรเดอร์ และคิบะยูจิชายหนุ่มที่ฟื้นจากความตาย และเพิ่งค้นพบความจริงว่าตนเองเป็นอันเฟนอก ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ service แฟนๆที่เป็นแม่บ้านโดยเฉพาะ และเป็นสวรรค์ของสาววาย ที่จะได้เห็นพระเอกและพระรองได้มี moment ฟินๆกัน นอกจากฉากตายของโคสกะนะ ในตอนเด็กๆเว้ยกูก็คงดูแค่ฉากแปลงร่างนะ แต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย moment แต่ละอย่างบริบทที่ พระเอกกับพระรองเนี่ยมันทำใส่กันกูบอกเลยว่า <laughs> มันคงไม่ใช่แค่แบบเพื่อนกันธรรมดาแน่ๆ ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปหาดูได้นะ แล้วก็นักแสดงที่เล่นเป็นคิบะยูจิเนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆ เรื่องหนึ่งของพี่แกเลยนะครับ ที่ทำให้เราระลึกถึงพี่แกตลอด เลยทำให้มาอยู่ในอันดับ 8 ของเรา อันดับที่ 7 เคนสกิและฮาจิเมะจากคาเมนไรเดอร์เบลดความรักต้องห้ามระหว่างมนุษย์กับ undead จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณจะต้องกำจัด undead ตัวสุดท้าย ซีรีส์ที่ตอนจบสุดปวดตับและทำคนดูเงิบไปตามๆกันจนมาถึงปัจจุบัน และด้วยเหตุนี้เองทำให้เขาทั้งสองคนได้มาเจอกันในซีรีส์ของ GO เพื่อปรับความเข้าใจกัน หรือเปล่าวะ จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ fan service สาวๆวายอย่างมาก ถ้าใครมีโอกาสได้ดูเนี่ย ผมก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ จะได้อินกับตัวละครในฉากสุดท้ายด้วย อันดับที่ 6 เกตและโซโกะจาก Mask Rider GO โซโกะชายหนุ่มที่ในอนาคตเขาจะกลายเป็นราชากาลเวลาโอมาจิโอ และเกสไรเดอร์ที่มาจากอนาคตเพื่อหยุดยั้งการทำลายล้างของโอมาจิโอ แม้ในช่วงแรกๆ เกสจะมองว่าโซโกะนั้นคือจอมทำลายล้าง และต้องการที่จะจัดการเขาในทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว ตอนนอน หรือตอนอาบน้ำ แต่ต่อให้เก่งมาจากไหน สุดท้ายก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เกสจึงได้มาเป็นผู้ติดสอยห้อยตาม และคอยช่วยโซโกะจัดการในทุกๆเรื่อง ทำให้เราได้เห็นโมเมนต์จิ้นๆของสองคู่นี้ ที่ service กันมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน แม้กระทั่งตอนจบ จึงทำให้มาอยู่ในอันดับ 6 ของเรา และก็มาถึงครึ่งทางในอันดับที่ 5 ของเรา นั่นก็คือเอจิและอังจาก Mask Rider OOO เอจิชายหนุ่มพเนจรผู้ออกเดินทางกับกางเกงลิงที่ไม่เคยซักเลย จนได้โคจรมาเจอกับอังกรีดที่ฟื้นคืนชีพมาแค่ส่วนแขน ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องจับพลัดจับผลูมาร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ ในการเก็บรวบรวม medal นอกจากทั้งสองจะเป็นคู่หูแล้วยังเป็นคู่จิ้นกันอีก โดยเฉพาะฉากสู้ในน้ำในตำนาน ที่ยังคงเป็นที่กล่าวขวัญจนมาถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยอังจะดูเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมนะฮะ แต่ด้วยเคมีที่เข้ากันของทั้งคู่จึงทำให้มาอยู่ในอันดับนี้ของเรา อันดับที่ 4 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคู่นี้ ชินจิและเรนจากมาสค์ไรเดอร์ริวคิ ชินจินักข่าวที่อยู่ดีๆก็เข้ามาพัวพันกับการต่อสู้ของเหล่าไรเดอร์ และเรนชายผู้เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อเหตุผลบางอย่างทำให้ทั้งสองต้องเข้ามาเจอกันในสงครามไรเดอร์ที่ใครแพ้เท่ากับตาย แต่นั่นอาจไม่ใช่สำหรับสองคนนี้ ด้วยบุคลิกที่แตกต่างกันสุดขั้ว อีกคนหนึ่งที่ติ๊งต้องกับอีกคนที่ดูมาดขรึมทำให้ทั้งคู่เคมีเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ พร้อมตอนจบสุดหักมุมที่ทำคนดูเงิบไปตามๆกัน และด้วยความจิ้นนี่เองจึงทำให้ทั้งสองกลับมาจิ้นกันอีกครั้งในซีรีส์ของ GO ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของคู่จิ้นในตำนาน จึงให้มาอยู่ในอันดับ 4 ของเรา อันดับที่ 3 ฟิลิปและโชทาโร่จากมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลสองคู่หูยอดนักสืบจากเมืองแห่งสายลม เป็นการ crossover กันระหว่างหอสมุดเคลื่อนที่กับยอดนักสืบขี้เก๊กได้อย่างลงตัว ถือเป็นไรเดอร์คนแรกที่จะต้องใช้สองคนในการแปลงร่าง เมื่อขึ้นชื่อว่าคู่หูแล้ว สิ่งที่ทั้งสองจะต้องมีก็คือเคมีที่เข้ากัน และบอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันอย่างสุดๆ พร้อมด้วยฉากจบที่ทำให้คนดูอย่างเราต้องเสียน้ำตา ให้กับมิตรภาพและความซาบซึ้งของสองคู่นี้ จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรา และก็มาถึง 2 อันดับสุดท้าย โดยอันดับที่ 2 ได้แก่ เอมุและพาราโดจากซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid เป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง เอมุคุณหมอเกมเมอร์สุดอัจฉริยะ และพาราโดชายหนุ่มผู้เป็นอีกบุคลิกหนึ่งของเอมุ ในช่วงแรกเขาทั้งสองเป็นศัตรูกัน แต่ในภายหลังสุดท้ายแล้วเขาก็มาร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ โดยความจิ้นในเรื่องนี้นั้น เรียกได้ว่ามีแทบทุกฉากทุกตอนที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันทำให้เอมุจากที่จะเป็นพระเอกก็กลายเป็นนางเอกซะได้สำหรับสาววายเนี่ยคงถูกใจเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่านอกจากนักแสดงจะหล่อกันทุกคนแล้ว ยังใส่ความจิ้นมาอีกด้วย โดยเฉพาะคู่ของเอมุกับพาราโดและด้วยความวายนี่เองจึงทำให้มาอยู่ในอันดับ 2 ของเรา อันดับ 1 สุดยอดคู่จิ้นแห่งวงการไรเดอร์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคู่นี้ คุณแจ๊ดและคุณมอสจาก Four of Fun ทุยไม่ใช่แล้ว เซนโตะและบันโจจาก Mask Rider Build เส้นจากช่องเรา เป็นคู่จิ้นที่ผมไม่ต้องหาคำอธิบายอะไรมาอธิบายให้มันยากเลยเว้ย ก็คือมันชัดๆอยู่แล้วแหละว่าสองคนนี้มันแบบ คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยวางบทไว้ได้ดีมากนะครับ แล้วนอกจากบทที่ดีแล้วเนี่ย การแสดงของนักแสดงก็เล่นดีมากด้วย เคมีเข้ากันนะฮะทำให้เรารู้สึกแล้วก็อินไปกับตัวละครได้ แล้วไอ้บทจิ้นๆวายๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นกันง่ายๆนะทุกคน คือถ้าใครมาเล่นแล้วแบบเล่นแข็งอะไรเงี้ยก็จะโดนด่ากลับไปถูกปะแต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเอาอยู่จริงๆเลยฮะ ไม่แปลกเลยว่าหลังจากที่เล่น Rider Build จบเนี่ยเขาก็มีผลงานตามมาอีกเยอะเลย จะเห็นได้ว่าซีรีส์ไรเดอร์ในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มตีตลาดของผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนะ ก็คือใส่ความวายใส่ความจิ้นอะไรลงมาด้วย มันก็เป็นการตลาดของยุคสมัยใหม่อะนะ โดยเหตุผลที่ทำคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดหรือว่าล้อเลียนประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ทางช่องเราเนี่ยไม่สนับสนุนการเหยียดเพศนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันเมื่อชาติโอกาส